อยู่ที่วัดเสน่ห์พร่องนะครับ กับทะเลหมอก ในโซนสังขละบุรี กาญจนบุรี พาทุกท่านมาดูธรรมชาติในยามเช้าๆ ในโซนแห่งนี้ก็ยังมีธรรมชาติที่สมบูรณ์เพราะว่าพื้นที่มรดกโลกเนาะ ธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ก็ยังเป็นวิถีชีวิตที่อยู่กับพื้นป่าในการอนุรักษ์รักษาตามกฎระเบียบของอุทยานอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นการรักษาประเพณีแล้วก็การมีวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติมาอย่างหลายชั่วอายุคนนะครับ กับธรรมชาติในเช้าๆ นี้ก็เลยอยากเก็บมาฝากทุกท่าน ได้ชมธรรมชาติสายลำห้วยที่มีหมอกในยามเช้าๆ เห็นธรรมชาติอย่างนี้ ก็หลายท่านที่อยู่ในเขตเมืองก็ธรรมชาติเช้าๆ อย่างนี้ก็จะหายากหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูแล้งในเขตเมืองหรือในหลายพื้นที่ภูเขาบางพื้นที่ก็จะแห้งแล้ง แต่ว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปหมด โดยเฉพาะสายน้ำที่ท่านเห็นลำห้วยก็ถือว่ายังมีน้ำเย็นๆ ใสๆ ปลาเวียนประจำ เห็นปลาไหมครับ ปลาตอนเช้าก็ยังเวียนว่ายทำหน้าที่ของตัวเองหากินและธรรมชาติในเช้าๆ นี้เนาะ กับหมอกลงดูแต่ยอดภูเขานู่นก็จะมองเห็นสลัวๆ หน่อย ก็ถือว่าเป็นผลผลิตธรรมชาติที่สร้างขึ้น ยังมีสภาพอากาศที่เย็นอยู่ในช่วงนี้ แม้ว่าในเขตภายนอกจะหนาวเย็นนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ป่าก็ยังมีความหนาวเย็นในช่วงกลางคืน เมื่อวัดได้เมื่อเช้าน่าจะประมาณ 17-18 องศา ก็ถือว่ามีความหนาวอยู่ ในเขตเมืองก็อาจจะร้อนหน่อยนะฮะ แต่ว่าในโซนนี้อากาศก็เย็นลงก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่สูดแล้วก็สบายปอดมีออกซิเจนที่ดีนะครับ การธรรมชาติสร้างโอโซนหรือว่าสร้างออกซิเจน เมื่อสูดเอาไปเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายของเรามีความสดชื่นแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับนี่แหละครับสำหรับเช้านี้จะได้เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านในไพรพนาป่าในโซนจังหวัดสังขละอำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรีเนาะเห็นน้ำใสๆเห็นปลาก็เห็นถึงว่าเป็นการรักษาแหล่งน้ำรักษาลำห้วย เอาไว้หล่อเลี้ยงหลายชีวิตแล้วก็ธรรมชาติสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับก็ได้เก็บมาฝากทุกท่านนะครับที่ท่านที่เข้ามารับชมอยู่ในตอนนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดชมหมอกงามๆพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วแต่ว่าเห็นหมอกตอนเช้าก็ยัง ขึ้นจาก ลำห้วยสีขาวขุ่นก็ถือว่าอากาศก็หนาวเย็นตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนก็ถือว่าหนาวต้องห่มผ้าห่มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็น อากาศที่เราไม่ได้ใช้แอร์แต่ว่าเป็นอากาศที่ ใครได้มาสัมผัสก็จะ ลืมไม่ลงนะครับ นี่แหละครับเลยอยากเก็บมาฝากทุกท่านในธรรมชาติเช้าๆในลำห้วยเสน่ห์พร่อง กับสายน้ำเย็นๆใสๆมองเห็นตัวปลาเลยนะครับ ถ้าใครมองทุกท่านที่เข้ามาตอนนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ตอนนี้เห็นตัวปลาด้วย เป็นปลาประจำถิ่นเขาเรียกว่าปลาเวียนนะครับชาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็เรียกว่าปลาเวียนนะครับ กับลำห้วยในช่วงเช้าๆกับอากาศเย็นๆ สัมผัสโดยเฉพาะยอดภูเขาโน้นก็จะมีหมอกปกคลุมยาวไปทั่วนะครับ นี่แหละครับพาชมวิถีชีวิตของชาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงในการอาศัยอยู่ร่วมกับป่าไปด้วย ก็ถือว่าเรามา เล่าสู่กันฟังด้วยเรื่องราวผ่าน โซเชียลเป็นการเข้าใจถึงกันและการเข้าใจอัตลักษณ์วิถีชีวิต ในการอยู่กับป่าได้ครับ ก็ถือว่ายังจะเป็นวิถีธรรมชาติทางด้านนั้นก็เป็นที่ ชาว พี่น้องชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ก็มีการทำ เกษตรปลูกต้นไม้บ้างเนาะตาม กฎที่ อุทยานได้ ตกลงกันไว้เนี่ยครับดูหมอกครับตอนเช้าเนี้ย ดูหมอกขึ้นเลยทีเดียวเลย ส่วนที่เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นแลนด์มาร์กก็คือสะพานที่ข้ามระหว่างแม่น้ำสะพานที่จะสูงหน่อยเวลาช่วงหน้าน้ำน้ำจะไหลเชี่ยวไหลสูงก็อาศัยสะพานเหล่านี้แหละ เป็นการเชื่อมโยง พี่น้องไปมาหาสู่กัน เพราะตรงนี้ถ้าเป็นช่วงแม่น้ำก็เป็นลำห้วยที่มีชื่อเสียงของชาวในการล่องแพ การค้าขายของชาวบ้านในโซนนี้นะครับสำหรับออกไปเส้นนอก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมตอนนี้ในการ stream สดทางช่อง พุทธเกษตรทำดินนะครับ ก็ถือว่าทุกท่าน ให้การรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ เลยพาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้าๆได้คิดถึงธรรมชาติเช้าๆก่อนไปทำงานได้ชมธรรมชาติบ้านป่าไพรพนา ใน โซนสังขละบุรีตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละนะครับ อยู่บ้านเสน่ห์พร่องนะครับ โซนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของ อุทยานมรดกโลกด้วยนะครับแต่ว่ามีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่จุดสำคัญที่นี่จะไม่มีไฟฟ้านะครับ ใช้โซลาร์เซลล์เพราะว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ เป็นพื้นที่ที่ต้องมีการ ดูแลควบคุม แต่ก็ต้องคนอยู่กับป่าก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะครับ แล้วก็อนุรักษ์รักษาเป็นสิ่งสำคัญ ก็เลยเอาเรื่องราวธรรมชาติในยามเช้าๆมาเล่าสู่กันฟังด้วยการ ว่าธรรมชาติในโซนนี้ยังอุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตของ ชาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็ดำเนินไปปกติ โดยไม่มี ไฟฟ้าไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย แต่ก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออากาศ บริสุทธิ์ สูดเข้าไปก็สดชื่นนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในตอนนี้กับ ดูหมอกในยามเช้าๆไปด้วยกันในลำห้วยเสน่ห์พ่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำห้วยที่ เลี้ยงหล่อเลี้ยงชีวิตแล้วก็ไหลลงไปนู้นไหลลงไปสู่เขื่อนนะครับ เราไหลลงไปสู่เขื่อนหรือว่าไหลไปผ่านไปทางสะพานมอญ ก็มีแม่น้ำหลายสายเดียวกันที่ไหลไปบรรจบกันที่โน่นแต่ว่าสายแม่น้ำ เสน่ห์พ่องก็จะไหลไปที่ทางสะพานมอญหรือว่า วัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ในโซนโน้นนะครับ แต่ก็ต้อง แม่น้ำนี้จะไหลออกจากพื้นที่ ภูเขามาจากทางพม่าด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ออกจากพื้นที่มรดกโลกด้วยนะครับ ก็ถือว่าแม่น้ำเหล่านี้เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงหลายๆ หมู่บ้านหลายๆชีวิตหลายๆส่วน แล้วก็ลงไปสู่เขื่อนเขื่อนก็ลงไปสู่แม่น้ำด้านล่างแม่น้ำท่าจีนนู่นแหละครับ นี่แหละครับธรรมชาติเช้าๆนี้ก็อยากจะเก็บมาให้ทุกท่านได้สัมผัสไปด้วยกันนะครับ ชมขนาดจะ7 โมงกว่า7 โมงแล้วก็ หมอกก็ยังปกคลุมเต็มพื้นที่อยู่โดยเฉพาะยอดเขาของเรา แล้วก็ที่นี่จะเป็นเขาปิด ดูครับดูยอดเขาจะปิดตรงกลางจะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านของหมู่บ้านเสน่ห์พร่อง อาศัยเป็นพื้นที่ราบข้างๆนั้นก็จะเป็นพื้นที่ภูเขา ก็ถือว่าเป็นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ ป้องกันภัยธรรมชาติ หรือว่าป้องกันได้เป็นอย่างดีในการเลือกตั้ง ที่อยู่อาศัยก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านที่อยู่กับป่าแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการอยู่อาศัยนะครับ ดูการรักษาลำน้ำแม่น้ำก็ใสสะอาดนะครับ ก็มองเห็น พื้นดินเลยเห็นตัวปลาด้วยนี่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณ นานๆทีเราจะได้มา stream สดที เพราะว่า เราเห็นธรรมชาติงดงามแบบนี้ธรรมชาติที่ให้ทุกท่านได้ชื่นชมไปด้วยกันนะครับ ก็อดไม่ได้ที่จะ stream สดให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าธรรมชาติ แบบนี้มันก็หาได้ยากในช่วงฤดูแล้ง แต่ว่าฤดูหนาวเราไป จังหวัดไหนที่มีภูเขาก็สามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศหมอกได้ แต่ว่าในช่วงแล้งที่เราจะเห็นหมอกได้อย่างนี้มันหาได้ยากนะครับ ก็เลยเอาเก็บบรรยากาศแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง เห็นไปด้วยกันในเช้าๆนี้ครับกับธรรมชาติก็มีเสียงนกเสียงน้ำไหล ก็ถือว่าเราได้ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ชมไปด้วยกันก็จะมี แต่ถ้าว่าในช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีเด็กๆ หรือชาวบ้านมาอาบน้ำอยู่ในลำธารก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่อยู่คู่กับ ชาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ แล้วก็มีพื้นที่ในการทำมาหากินอยู่ในบริเวณนี้อีกด้วยนะครับ จึงเก็บมาเล่าสู่กันฟังครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ครับด้วยดีเสมอมา ก็มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เราก็ พยายามก็ เห็นบรรยากาศดีๆ เห็นพื้นที่ดีๆ ก็ ที่น่าชื่นชม น่ายินดี น่าประทับใจ น่า เอามาเล่าสู่กันฟังก็จะเอามา นำเสนอ เอามา เล่าสู่กันฟังด้วยเรื่องราวด้วยภาพนะครับ ธรรมชาติกับ หมอกสวยๆในยามเช้าในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใน stream สด ในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปูนปูนครับ